ทะยาน Daily Podcast พอดแคสต์สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโธมัส พิชเยน
สวัสดีครับทะยาน Daily Podcast นะครับในช่วงนี้เราน่าจะเห็นความเคลื่อนไหวของบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง Apple พอสมควรนะครับล่าสุดก็คือมีการเปิดเรื่องของการรับฝากเงินนะครับแล้วก็ให้ดอกเบี้ยเนี่ยสูง สี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ แต่อีกอันนึงเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจแล้วก็ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นเรื่องของข่าวนะครับแต่ว่าเป็นสิ่งที่ถ้าคนทำงานคนทำธุรกิจเนี่ยเราน่าจะหันมามองดูว่า ความเคลื่อนไหวของ Apple บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกแบบนี้เนี่ยเราจะเอามาสะท้อน แล้วก็เอามาปรับใช้ในรูปแบบของเรายังไงได้บ้าง ล่าสุดเนี่ยทิมคุกเนี่ยนะครับวันที่ผมอ่านข่าวนี่คือทิมคุกไปเปิด store ที่อินเดียนะครับซึ่งเป็น store แรกเราได้ยินกันพอสมควรนะฮะว่า Apple เองเนี่ยกำลังบุกไปที่อินเดียนะครับแต่สำคัญมากกว่านั้นคือนอกจากการบุกตลาดเนี่ย Apple กำลังวางแผนที่จะเพิ่มกำลังการผลิตในอินเดียเรื่องนี้สำคัญมากเพราะว่าเราเห็นเรื่องของสงครามทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับไม่ได้ยิงปืนใหญ่กันตูมตามนะครับแต่ว่าเดินเกมเป็นสงครามเย็นไกลๆระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีน ตรงนี้สหรัฐอเมริกามองเห็นว่าตัวเองเนี่ย เรียกว่า เอาความเสี่ยงของผู้ประกอบการแล้วก็โดยเฉพาะบริษัทใหญ่ๆที่ต้องพึ่งพาจีนเป็นฐานการผลิตเนี่ย มาถือเอาไว้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าไม่กระจายความเสี่ยงหรือจัดการปัญหานี้เนี่ยในอนาคตเนี่ยตัวเองก็เหมือนกับว่าหยิกเล็บก็เจ็บเนื้อตั้งกำแพงภาษีกับจีนแต่ว่าผู้ประกอบการในประเทศของตัวเองกลับเป็นคนที่โดนผลกระทบเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อที่จะกระจายความเสี่ยงนะครับบริษัทหลายบริษัทก็มองการเอาฐานการผลิตเนี่ยออกมานอกจีนอาจจะไม่ได้ยกเลิกที่มีอยู่ในจีนทั้งหมดเลยแต่ว่าต้อง diversify นะครับ คำนี้เป็นคำที่ คนทำงานและคนทำธุรกิจทุกคนนะครับต้องท่องจำคำนี้ให้ขึ้นใจเลยนะครับ คำว่า diversify ก็คืออะไรครับก็คิดง่ายๆที่เขาชอบบอกว่า อย่าเอาไข่ทั้งหมดเนี่ยไปใส่ไว้ในตะกร้าใบเดียวเพราะว่าถ้าตะกร้าใบนั้นมันตกปั๊บไข่ทั้งหมดที่อยู่นั้นมันแตก คุณก็จะไม่มีไข่เอามากินเอามาใช้เอามาทำอะไรที่คุณต้องการเลยเพราะฉะนั้นคุณต้องกระจายออกไปนะครับนี่คือที่มาของคำว่า diversify แต่ว่าเหตุผลทำไมทิมคุกเองต้องไปที่อินเดียด้วยเนี่ยเพราะว่าให้ผู้คนในอินเดียเนี่ยเป็นที่ชื่นชมแล้วก็รู้จักเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่าไม่มีรัฐบาลที่ไหนแล้วครับอยู่ดีๆจะมาเปิดให้ต่างชาติเนี่ยมาขายของแล้วก็โกยเงินกลับประเทศตัวเองแล้วก็ตัวเองก็ไม่ได้อะไร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องการขยายตลาดแล้วเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องสร้างงานด้วยก่อนหน้านี้เนี่ย Apple เองเข้าไปทำตลาดในอินเดียมาแล้วยี่สิบห้าปีนะครับไม่ได้เพิ่งจะเข้าไปทำตลาดนะครับ แล้วก็เป็นการขายผ่าน reseller นะฮะเป็นตัวแทนจำหน่ายมาตลอดนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะกฎหมายอินเดียกำหนดนะฮะ ก่อนที่สุดท้าย Apple ก็ไปเปิดร้านค้าออนไลน์ ร้านค้าออนไลน์ของ Apple ที่ขายสินค้านี้ในอินเดียเนี่ยเพิ่งเปิดได้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งพอเปิดปั๊บเนี่ยก็เรียกว่าเสียงตอบรับก็แน่นอนสุดยอดแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็ในช่วงไตรมาสหนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยยอดขายของ Apple ในอินเดียนะครับทำสถิติสูงสุด นะครับ ถ้าดูจากตัวเลขที่ผมค้นมาเนี่ย ประมาณเฉียดเฉียด หกพัน ล้านเหรียญสหรัฐ ก็เรียกว่าสูงมากๆนะครับ แล้วก็ต-ตอนนี้อินเดียเนี่ยเป็นตลาดสมาร์ทโฟนที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลกนะครับ ซึ่งในจำนวนผู้ใช้สมาร์ทโฟนในอินเดียเนี่ยเจ็ดร้อยล้านคนนะครับ ใน เจ็ดร้อย ล้านคนนี้มีแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่ใช้ iPhone นะครับ ที่เหลือก็คือเป็นแบรนด์ท้องถิ่นแบรนด์ local ราคาถูกแบรนด์จีนก็นั่นแหละเราก็คงรู้จักกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ เกาหลีใต้ก็แน่นอนซัมซุงเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามองตรงนี้เนี่ยโอ้โหโอกาสที่ iPhone จะขยายได้อีกนี่มันมหาศาลมาก สิ่งนี้สะท้อนกลับมามองสำหรับคนทำงานอย่างเราเรายังไงได้บ้างคำว่า diversify กลับมาที่คำนี้ครับ เป็นคีย์หลักเลยนะครับ ในการที่เราจะวางกลยุทธ์ หรือว่าเวลาที่เราทำธุรกิจ หรือแม้แต่ทำงานของเราเองก็ตาม เวลาที่นำเสนอแผนอะไรให้กับผู้บริหารนะครับ ถ้าเราเป็นคนทำงานนะครับ ถ้าเราเอาทุกอย่างเนี่ยใส่ไว้ในตะกร้าใบเดียว แล้วก็เบส ทั้งงบประมาณที่เรามีทรัพยากรที่เรามีใส่ลงไปทั้งหมดเนี่ย คุณต้องมั่นใจมากๆนะครับ ว่าแผนนั้นกลยุทธ์นั้นเนี่ยค่อนข้างจะการันตีได้ว่า success rate มันสูง หรือคุณสามารถปิดความเสี่ยงต่างๆ เวลานำเสนอเนี่ยพูดจน คนฟังเนี่ยมั่นใจได้ว่าคุณทำ research มาดีมากพอ แล้วก็ปิดจุดเสี่ยงต่างๆเรียบร้อย แต่ถ้าเกิดคุณไม่ diversify ความเสี่ยงเลยนะครับ คุณก็ต้องสามารถมั่นใจว่าคุณรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้ ผมเคยฟังคุณธนินนะครับ ล่าสุดผมไปฟังที่ Leader Academy ของ เครือ ซี พี เองเนี่ย วิธีการคิดคุณธนินพูดเป็นภาษาคนฟังแบบง่ายๆ แบบเราเราฟังเข้าใจเลย คุณธนินบอกว่าอ่ะถ้าเสี่ยงสัก สามสิบ และได้กลับมาสัก เจ็ดสิบ อ่ะอย่างนี้น่าเสี่ยง แต่ถ้าเสี่ยงโห เจ็ดสิบ นะมีโอกาสได้กลับมาแค่ สามสิบ หรือว่าไอ้เสี่ยง เจ็ดสิบ นั้นเนี่ย ถ้ามันไม่ได้ปั๊บแล้วมันสามารถพังทั้งองค์กรได้เลยอ่ะแบบนี้ไม่เอานะครับ ก็เป็นมุมมองของคำว่า diversify นะครับ ใน อี พี นี้เนี่ยผมอยากจะชวนทุกคนมานึกถึงไอ้สิ่งที่เรียกว่าการ diversify หรือการกระจายความเสี่ยง การลงทุนก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าเราเป็นคนทำงานนะครับ แน่นอนผมเชื่อว่าคนทำงานทุกคนเราก็ต้องมีเงินเก็บเนาะมากน้อยว่ากันไปนะครับ แต่ถ้าคุณทำงานมาไม่มีเงินเก็บเลยนี่ต้องพิจารณาถึงรายได้รายรับวิธีการเก็บเงินวิธีการใช้เงินของเราให้ดีแล้วนะครับ ว่าถ้าเราไม่มีเงินเก็บเลยเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ การลงทุนของเราเองเนี่ยต่อให้มันมั่นใจในเรื่องนั้นแค่ไหนคุณต้องอย่าลืมสิ่งที่เรียกว่าการกระจายความเสี่ยง ถ้าเรารู้และเข้าใจเรื่องนั้นจริงๆ สมมุติว่า เปรียบเทียบกับ คุณจีบผู้หญิงนะครับอ่ะถ้าพูดกันตรงๆคุณอาจจะทำความรู้จักผู้หญิงหลายคนคุณรู้จักแล้วเวลาคุณจีบคุณจีบหลายคนพร้อมกัน แปลว่าคุณหนึ่งคุณไม่รู้จักว่าตัวเองจริงๆต้องการคู่ชีวิตแบบไหนกับสองคุณไม่รู้จัก ผู้หญิงคนที่คุณจีบจริงๆว่าเขานิสัยใจคอเป็นแบบไหนคุณก็เลยต้องทำ asset allocation ถามว่ามันดีไหม อืมผมตอบยากนะว่ามันดีหรือมันไม่ดีมันก็แล้วแต่สถานการณ์ของแต่ละคนความชอบของแต่ละคนด้วยถ้าไปพูดเดี๋ยวมันก็อาจจะเหมือนเขาว่าไปต่อว่านะครับวิธีการที่แตกต่างหรือความคิดที่แตกต่างกันได้นะครับแต่ถ้าถามผมผมก็คิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาคงไม่ชอบอะถ้าคุณไปจีบหลายๆคนพร้อมๆกันอาจจะบอกว่าเป็นสิทธิ์ของคุณก็ได้แต่ว่าเขาก็อาจจะให้คะแนนคุณ drop ลงไปนิดนึงละเทียบกับว่าคุณรู้จักว่าคุณ สเปคของคุณคนที่คุณอยากจะอยู่ด้วยเนี่ยเขาเป็นคนแบบไหนกับคู่ชีวิตของคุณเนี่ยคนเนี้ยเขาเป็นคนแบบนี้ที่บ้านเขาเป็นแบบนี้คุณทำความรู้จักเขาจนถ่องแท้รู้จักว่าเขาชอบสีอะไรชอบกินอะไรไม่ชอบทำอะไรในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้าใจแล้วคุณก็บอกว่าเออคุณต้องทำ asset allocation หรือต้อง diversify ออกไป ก็เป็นสิทธิ์ก็จริงครับก็ต้องคิดให้ดีว่าไอ้ return สุดท้ายกลับมาที่เราจะได้กลับมาเนี่ยมันคุ้มจริงหรือเปล่านะครับ ดังนั้นผมอาจจะชวนคุยนะภาพใหญ่ๆอย่าง Apple เนี่ยแล้วก็ดึงกลับมาที่เรื่องของคนทำงานคนทำธุรกิจอย่างเราหรือแม้แต่คนที่ต้องใช้ชีวิตแบบเราเนี่ยนะครับการกระจายความเสี่ยงผมว่าอย่างแรกมันเป็นเรื่องของคนที่ไม่เข้าใจจริงๆว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ อันนี้เรื่องจริงนะครับแต่ในอีกแง่หนึ่งการกระจายความเสี่ยงก็อาจจะเกิดขึ้นกับคนที่เข้าใจว่าตัวเองกำลังเจอกับอะไรอยู่จริงๆก็ได้ในกรณีอย่าง Apple นะอันเนี้ยเห็นชัดเจนว่าเขาต้องกระจายความเสี่ยงเพราะว่าเขารู้และเข้าใจจริงๆว่ามันกำลังเจอกับอะไรอยู่แล้วถ้าเกิดความเสี่ยงนั้นมันระเบิดตุ้มขึ้นมาความเสี่ยงที่กลัวมันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมันสามารถจะพังธุรกิจเขาได้มีมูลค่าความเสียหายขนาดไหนก็ต้องทำ เอ่อ diversify ความเสี่ยงนะฮะเอาไว้ แต่ในอีกด้านหนึ่งการลงทุนของคุณการที่คุณจะใช้เวลานะครับหรือว่าจะเรียนรู้กับสิ่งไหน เพื่อที่จะเอามันมาต่อยอดในชีวิตของตัวเอง คุณอยากจะมี second job คุณอยากจะมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกทางหนึ่งนะครับ resource ที่คุณมีจำกัดแน่ๆก็คือเวลากำลังสมองนะครับเราทุกคนมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันก็จริงแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนจะสามารถบริหาร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ตามที่ตัวเองต้องการตลอดเวลาถ้าคุณเป็นพนักงานไม่มีทางที่คุณจะได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นของคุณว่าคุณอยากทำอะไรก็ทำแน่นอน ยิ่งเราโตเป็นผู้ใหญ่มากเท่าไหร่ครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันไม่เคยเป็นของเราทั้งหมดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นใน ทรัพยากรที่เรามีจำกัดเนี่ย เราทำเรา diversify เรากระจายความเสี่ยงของเราไว้ยังไงหรือเราทุ่มไปกับสิ่งที่เรามีความเชื่อมั่นว่าสิ่งนี้มันจะสร้างผลตอบแทนให้เราได้ยังไง สิ่งที่ผมพูดถึงนี่คือความรู้นะครับ คือการไปเรียนรู้การเปิดมุมมองการไปเข้าใจอะไรสิ่งใหม่ๆเพื่อจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยพัฒนาแล้วก็เก่งขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับเพราะว่า การลงทุนอะไรก็ตามเนี่ยมันมีอีกปัจจัยหนึ่งที่มาเกี่ยวข้องคือเวลา ยิ่งรู้เร็วเท่าไหร่ แล้วลงทุนถูกต้องได้จริง ตัวเวลามันจะเป็นตัวคูณ ผลตอบแทน นะครับเมื่อเวลาผ่านไปคุณเรียนรู้เรื่องนั้นจนเข้าใจ คุณลงมือปฏิบัติผ่านความผิดพลาดนะครับ แล้วก็รู้แล้วว่าคุณจะต้องใช้วิธีไหนบ้างเพื่อที่จะ ประสบความสำเร็จให้ได้เนี่ย เวลาที่คุณใช้มาเนี่ย คนอื่นจะวิ่งตามคุณเนี่ย กว่าเขาจะเริ่ม กว่าเขาจะตามคุณทัน ก็ใช้เวลานานมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยชีวิตมนุษย์เราเนี่ยนะครับ ช่วงเวลาที่มันผ่านไปเนี่ย เราเนี่ยไม่ได้เป็นเหมือนเดิมนะครับ เวลากำลังสมองนะครับ ความคิดเอ่ยอะไรเอ่ยต่างๆเนี่ย หลายอย่างมันอาจจะไม่ได้เหมือนเดิม ในช่วงเวลาที่เรายังหนุ่มยังแน่นอายุยังน้อยเนี่ย เรามีแรงเยอะแยะเลยนะครับ เราไม่นอน สองสาม วันเรายังสบายอยู่เลย แต่ลองขึ้นเลขสามสิครับ เอาเลขสองไปปลายก็ได้เนี่ย คุณลองไม่นอนสักคืนหนึ่งนี่ก็แทบแย่แล้วนะครับ นี่แค่ตัวอย่างแบบง่ายๆนะครับ แล้วปัจจัยอื่นอีกล่ะนะครับ เพราะฉะนั้นจะทุ่มกับอะไร จะ diversify ความเสี่ยงกับอะไร เราควรจะต้องเข้าใจเรื่องนั้นอย่างถ่องแท้ถ้วนถี่จริงๆ เพื่อจะตัดสินใจได้ว่าสุดท้ายเรื่องนี้เราจะ all in นะครับ คือทุ่มลงไปทั้งหมดเลย หรือสุดท้าย diversify ความเสี่ยงออกไป เพื่อที่จะให้ตัวเองมีทางเลือก เกิดอะไรขึ้นมาเรายังกลับตัวได้ ยังเลี้ยว ยังหันหัวทัน ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วมาพบกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast พอดแคสต์สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผม โธมัส พิชเยนทร์